ทะสถิตอยู่ในใจไทยทั้งชาติ ทะเปรื่องปราดแก้ปัญหาพาสุขสันต์ ทะเสริมศาสตร์ศิลป์ขันขานสารสัมพันธ์ ทะบุกบั่นมิขยาดราชกิจจา ทะเสด็จ ไปทั่วแดนทุกแคว้นเขต ดุจมาตุเรศรักบุตรสุดห่วงหา อาทรทุกข์สุขของผองประชา เยี่ยมไพร่ฟ้าทุกหมู่เหล่าผองเผ่าไทย สุภมงคลดลดิถีศรีสิงหา สิบสองมาบรรจบครบสมัย เฉลิมชนราชินีศรีกรุงไกร ขอเทิดไทยให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรฤดีนิธิรัตน์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี พร้อมด้วยคณะอาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษา